เพนบอลครั้งแรกของแม่ แอบแอบไว้ ไม่ต้องยิงแต่แอบไปเรื่อยๆ แป๊บนึงนะ เจ็บเจ็บเจ็บสวัสดีค่ะ MommeChidjun มาแล้วนะคะ วันนี้นี่แม่อยู่ที่นี่ค่ะ X Center กิจกรรมเยอะแยะมากเลยตอนนี้มารู้สึกว่าอุ๊ยมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลย <laughs> เราก็เลยอยากจะให้ลูกอะเล่นเพนบอลเด็กๆไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกันดีกว่า แบ่งเป็นทีมผู้หญิงกับทีมผู้ชายมามีเนี่ยอยู่ทีมกับผู้หญิงโอเคไหมส่วนผู้ชายอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้พี่ทีมงานที่นี่อยู่ทีมกับเด็กผู้ชายโอเคปะเออแต่พี่ทีมงานอะเขาเขาเขาเก่งไงขอพี่ต่อให้หน่อยได้ไหมแบบว่าพี่เขาพี่พี่เขาจะไม่จะไม่ถือปืน ถ้าใครถ้าใครชนะนะ ทีมไหนชนะจะได้อะไรรู้ไหมทีมไหนชนะจะได้ขับ Gokart ใส่ผ้าอ่ะเดี๋ยวเราใส่ผ้าทีมเราก่อนอ๋อรู้รู้สึกว่าไม่แฟร์จะให้พี่เขาถือปืนด้วยใช่ไหมโอ้โหดูซิต้องคุณต้องมีความเท่าเทียมกันมีความยุติธรรมเห็นยังโอเคก็ได้อย่างนั้นให้พี่เขาถือปืนก็ได้แม่จะพยายามชนะได้หรือเปล่าเนี่ยเย้ตอนนี้เราได้ทีมแล้วนะคะนี่พี่ทิมนะพี่ทิมจะเป็นทีมกับเด็กผู้ชายโอเคไหมส่วนมามีกับผู้หญิงเราต้องสู้โอเคไหมคะก่อนอื่นเราต้องให้พี่ทิมสอนเราก่อนว่ายิงยังไงคะพี่ทิม
สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปฝึกยิงเป้ากับอ่าปืนเพนบอลกันก่อนแล้วกันนะครับ ใช่ครับ
โอเคอะเด็กๆมาฝึกก่อนซิว่าเรามี skill การยิงมากน้อยแค่ไหน
อ่ะอย่างแรกกระสุนก็จะเป็นกระสุนแบบนี้นะครับ แล้วพอเรายิงไปโดนอะไรปุ๊บมันก็จะแตกมาเป็นสีส้มแบบนู้นนะครับ
โอ้
อ่าอ่ะผมเหนี่ยวไกแล้วก็ยิงได้เลยครับ
ยิงหัวไดโนเสาร์เลยโอ้ยเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนแก๊สก่อนนะครับ
แก๊สจะหมดอ่ะเปลี่ยนแก๊สก่อน
ใช่แล้ว เดี๋ยวขอคัดหนึ่งนาทีนะครับ
ได้ได้ค่ะ
โอเคครับ
ดูดูพี่ทิมนะคะ
หันปืนได้แค่ข้างในนี้อย่างเดียวนะครับ อย่าชี้ออกมาข้างนอกหรือทางคนนะครับ
เท่มากเท่มาก
ผมลองยิงที่ไดโนเสาร์สีดำดูครับ ตัวใหญ่
โอ้โหโห โอเค
High range
ตาชิลลี่ให้ชิลลี่ลองหน่อยค่ะโอ้โห
โอ้ very good
โอ้โห ได้โอ้โหลูกสาวไม่ธรรมดา
เก่งมาก โอเค หมดแล้วครับ
ไอ้น้องลินลองอาตาน้องลินลินลองหน่อยลูกพี่โน้ตไม่ลองแล้วใช่ไหมพี่โน้ตยิงเป็นอยู่แล้วเนาะเนี่ยเหรอ
โอเค ใช่ครับ
เล็งยังไงคะพี่ให้มันแม่นๆน่ะ
ครับ มันก็จะมีศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้าจะเป็นหนึ่งขีดนะครับ ศูนย์หลังจะเป็นสองขีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ พยายามให้ศูนย์หน้ามันอยู่ตรงกลางกับศูนย์หลังสองขีดนะครับ
โอ้ย
กดลงนิดนึงครับ
รอเป้ามาเราเราต้องยิงเป้าเคลื่อนไหวค่ะยิงไดโนเสาร์มันง่ายไปโอ้ยเอ้ยโดนแล้ว
ดีครับ
เดี๋ยวนะ ว้ายโดนแล้ว อ่ะ น้องถือเออเออปล่อยปล่อยปล่อยให้น้องยิงให้น้องลินยิง ยิงไดโนเสาร์ก็ได้ โอ้ยลินแม่นมากเลยอ่ะหมดแล
โอเคครับหมด้แล้วครับ
วโอเค โอเคซ้อมเป็นแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปสนามจริงกันเลยค่ะพี่ทิม
ครับผมเดี๋ยวไปลงสนามเลยครับ
พร้อมมาก โอเค let's go ไปเลย
ครับข้อแรกเลยครับก่อนเราจะเข้าสนามนะครับเด็กๆเราจะได้หน้ากากนะครับเวลาอยู่ในสนาม
อ่ะ
ห้ามถอดหน้ากากเด็ดขาดนะครับครับผมกฎข้อที่สองครับห้ามยิงกันใกล้กว่าห้าเมตรครับเพราะปืนมันเป็นปืนอัดแก๊สนะครับถ้ายิงกันใกล้กว่าห้าเมตรจะเจ็บนะครับข้อที่สามครับเวลาเราออกมาข้างนอกสนามครับปืนจะมีปุ่ม safety ครับฝั่งซ้ายนะครับกดเข้าไปเพื่อไม่ให้ปืนลั่นนะครับเราไม่ต้องเอานิ้วเข้ากล่องไกนะครับเอานิ้วชี้ไปตรงๆนะครับก็กฎกติกาของวันนี้นะครับเราก็จะให้เด็กๆนะครับยิงอ่าบอสฝ่ายตรงข้ามก็คือคุณแม่นะครับหรือว่าพี่ทิมนี่นะครับน้องผู้หญิงก็จะต้องยิงพี่ทิมนะครับแล้วก็
อ่ะ น้องผู้ชายก็ต้องยิงหมามี
เด็กๆน้องผู้ชายก็ต้องยิงแบบนี้นะครับ
ยิงบอสถ้าใครยิงเด็กก็จะไม่ได้นับแต้มแต้มที่จะนับก็คือแต้มที่ตัวหมามีกับตัวพี่ทิมเท่านั้น
ครับก็สิบนาทีเราก็จะออกสนามมานะครับแล้วก็นับแต้มคือสีที่ติดอยู่ตามตัวนะครับว่าทีมไหนได้เยอะกว่ากัน
โอเคทีมไหนชนะก็จะได้เล่นโกคา
นะครับ โอเค
ร์ทเอ อ
คนเริ่มครับ พลอยมีแผนว่าไงบ้างครับ
แอบแอบไว้ไม่ต้องยิงแต่แอบไปเรื่อยๆ ว้ายเห็นแล้ว พี่ทิมอยู่ไหน อะไรนี่
กำลังจะยิง
ชี้เลย
โอ้ยทำไมมี
อุ้ยระวังชิลินเจ็บ
โอ้ยเจ็บ
แป๊บนึงนะเจ็บเจ็บเจ็บ มีคนบาดเจ็บ โดนหัว ไม่ไม่ยิงโดนน้องนะไม่ยิงเด็กนะ
ไหนอะคืออะไร ขอดูหน่อย
เจ็บใช่ไหม
ใครยิงอ่ะ
ใครยิงอ่ะแล้วก็หัวเราะ
ก็ยิงแบบนี้
ใครยิงหัวหมามีเนี่ย
ชิโร่ยิงเมื่อกี้
ยิงหัวหมามีทำไม ดูหัวแม่สิเนี่ยบาดแผลอยู่ที่หัวฉันเนี่ยไม่ก็เอาชิลลี่ว่าว่าเราจะเล่นต่อหรือไม่ต่ออยู่ที่ชิลลี่ว่านั่นแหละชิลลี่ชิลลี่ไหวไหมลูกถ้าชิลลี่ไหวเราก็จะเล่นต่อหนูไม่หนูหนูไม่ยิงน้องได้ไหมชิโน่กับชิต้า โอเคไหม ยิงแต่หมามีโอเคไหมไม่ต้องยิงน้องโอเค ชิต้าแล้วก็ห้ามยิงหัวแม่ด้วยไม่ไหวใช่ไหมลูก งั้นน้องนั่งพักก่อนไหม งั้นน้องนั่งพักนะงั้นหม่ามีไปล่อเขาก่อนนะ
โน่กับชิต้าก็ออกไปข้างๆนะแล้วก็ยิงหมามีเนาะ โอเค
เดี๋ยวชิโน่ไปข้างนู้นได้ไปข้างนี้
โอเคครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บว้าเจ็บ ว้าย เจ็บ โอ๊ยเจ็บมากอ่ะ พอละโอ๊ย
มามีเราจะได้ยิงมามีรัวเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละเจ็บมากเลย เราเราโดนยิงที่ตูดด้วยอ่ะ เจ็บ เจ็บมาก
ทำไมชิลลี่กับชิลลี่กับมาม่าไม่ยิงเลยอ่ะ
ก็ยิงไม่โดนเลยอ่ะยิงเล็งเล็งที่เขาเราก็ยิงไม่แม่นมันเป็นประสบการณ์นะคะการมาเล่นเพนบอลของแม่ แม่ก็นึกว่ามันจะเป็นสีสีแบบว่าน่ารักน่ารักแต่มันก็เจ็บอยู่นะ แอบเจ็บแอบเจ็บแต่มันก็เจ็บแป๊บเดียวแหละมันเจ็บแป๊บเดียวมันก็หายอันนี้มันก็จะดีขึ้นแต่ตอนโดนยิงอ่ะโห แสบเลยอะลูก
แต่หนูว่าเขามาแล้วเขาจะให้ใส่ชุดเกราะ
โอ้ใช่เนาะถ้าเป็นชุดเกราะน่าจะดีเนาะ ทีมผู้ชายชนะเลยโอเคทีมผู้ชายชนะเนี่ยเรายิงโดนพี่ด้วยหรอได้หนึ่งแต้ม เอ้ยน้องผู้หญิงได้หนึ่งแต้มแล้วดูดิดูเด็กผู้ชายยิงแม่รัวๆกี่แต้มนับ
ไม่ใช่ ไม่มันมีแต่หนึ่ง สอง สามสี่แล้วก็ อีกหัวก็ห้า
ห้า ห้าแต้มหกแต้ม ยิงโดนตั้งหก
แล้วก็เจ็ด
เจ็ดเลยเหรอ เจ็ดแต้มเลยอ่ะ The winner is ทีมเด็กผู้ชายการแข่งขันกีฬามันก็ดีอย่างนะทำให้เรารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยใช่ไหมคะชิลลี่โอเคปะเราไปเล่นโกคาร์ทกันดีกว่าค่ะมีอะไรจะขอ ขอขอให้ผู้หญิงเล่นโกคาร์ทด้วยได้ไหม
ใช่ชิโน่ไม่เล่นโกคาร์ทอยู่แล้วชิเล่นได้อยู่กับหมา
โอเคชิลินมามาเปื้อนสีนะ
ชิโน่เล่นแต่อยากเล่นอ่ะ
กอดมามาเต็มๆเลย ถึงทีมไหนจะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าสรุปแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นด้วยกันนั่นแหละเพราะว่าเราแบบมีน้ำใจให้กันโอเคไหม เย้ สนุกมากเลย วันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ Enjoy ไหม โกคาร์ทคือดีเนาะเด็กๆชอบมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมกันแบบว่า extreme นะแบบลุยๆกันเลย สนุกมากค่ะ แม่ก็แบบนานๆทีจะได้ออกมาลุยกับลูกนะ <laughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ วันนี้แม่ happy มาก เพราะว่าลูกๆอ่ะได้แบบอดทนเนาะได้ฝึกความอดทน รู้แพ้รู้ชนะ รู้จักการให้อภัยกันนะฮะจะไปเล่นต่อแล้วเหรอ โอเคอ่ะงั้นเราลาไปก่อนนะ เด็กๆจะไปเล่นกันแล้ว บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ ใครชอบกิจกรรม Extreme วันนี้ ไลค์กันมา คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
มามีหมาเมื่อกี้ได้ยิงมันมีเยอะที่สุดหมาหมามาฝั่งชิโน่เลยใช่ไหมแล้วหมาทำไง
รัวเลยจ้ะ
มันมีไม่ได้ยิงมันมีจ้ะอ๋อมันมีหัวขึ้นแน่ๆได้เห็นพานี่คือโอเค
อย่างนั้นเลยใช่ไหม